ครับวันนี้ครับเราจะพาท่านผู้ชมมาดูนะครับการกินมะนาวโหครับ นี่ครับทีมงานเราครับผม อ่า เราไปดูเลยครับมะนาวโหหน้าตาเป็นยังไงครับ มาดูครับ นี่ครับแขกรับเชิญ อ่า มามากินน้ำแน่กินน้ำแน่ อืมแสบปะแสบปะ <coughs> แสบปะวะ <laughs> อะคำหนึ่งคำหนึ่ง มาเบิ่งครับ กินแซ่บแซ่บครับผม เบิ่งจากสีหนาวด้วยครับอืมแสบแห้งแสบแห้ง โอ้ แสบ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  <laughs> นี่ครับทีมงานครับผม มาดูครับมาดูกัน อือหือ อื้อหือแสบบ่ล่ะ ดูแต่หน้าคนเสื้อแดงก็รู้นะครับ ว่าอร่อยแค่ไหนครับ อีกคำอีกคำอีกคำหนึ่ง อืมแสบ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 เบิ่งแต่สีหน้าก็หูแล้วว่าแสบเนาะครับเนาะ